สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเว็บเคลมนะครับผมเว็บที่ผมจะมาอัปเดตก็คือจะเป็นเว็บนี้เลยนะครับ earnbitmoon dot club นั่นเองเรามาดูวิธีการกันเลยนะครับขั้นแรกเพื่อนไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะครับตัวหลักๆที่ผมจะใช้ในการเคลมก็คือจะเป็นคำว่า earn coin ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับอันดับแรกก็ไปที่ Faucet ตรงนี้ กด Faucet เลย Faucet ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเคลมนะครับ ทุกๆห้านาทีวิธีการก็คือให้เพื่อนไปที่คำว่า Roll now แล้วก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรานะครับ กดคำว่า verify แล้วก็เลือกตัวที่น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็กด place and win นะครับ นี่เขาก็จะสุ่มเลขให้เราเนาะถ้า ได้เลขตามช่วงไหนเขาก็จะให้เรานะตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราได้เลขหนึ่งถึงแปดเก้าเก้าเก้าแบบนี้นะครับก็จะได้ห้าเหรียญถ้าใครดวงดีมากๆเลยนะครับได้ที่ประมาณเก้าเก้าเก้าแบบนี้นะครับแจ็คพอตแตกก็คือประมาณ สองหมื่น หรือว่าประมาณ สองหมื่น ซาโตชิ บี ที ซี นั่นเองนะครับ โอเคก็ระหว่างรอเราไปทำอย่างอื่นได้นะก็ไปที่ขีดสามขีดด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ Earn Coin แล้วก็ไปที่ Daily Bonus ตรงนี้เราสามารถรับได้ทุกวันนะก็คือถ้ายิ่งรับเยอะเราก็ได้เยอะนะครับแต่มันก็จะ limit อยู่ที่ประมาณสามสิบวันนะก็คือวันละประมาณสามสิบซาโตชิ บี ที ซี นั่นเองถ้าเพื่อนๆล็อกอินถึงสามสิบวันนะครับ แต่ถ้าพลาดล็อกอินเป็นหนึ่งวันเขาจะเริ่มนับใหม่นั่นเองนะครับเหมือนผมเลยโอเคทีนี้มาดูในส่วนต่อไปก็คือ View Ad ตรงนี้นะครับ เป็นการดูโฆษณาเพื่อแลกเหรียญนั่นเองนะก็คือแลกเปลี่ยนกันนะก็คือเราดูโฆษณาเขาเขาก็จะให้เหรียญเรามานะครับ อย่างเช่นเราดูโฆษณาหกสิบวินะครับเขาก็จะให้อยู่ที่ประมาณสิบสองซาโตชิ บี ที ซี นะครับถ้าดูน้อยนะครับเขาก็จะให้น้อยอย่างเช่นตรงนี้ดูห้าวินาทีเขาก็จะให้สองซาโตชิ บี ที ซี นะแต่ก็ยังเยอะอยู่นะเพราะว่าหนึ่งซาโตชิ บี ที ซี ก็มีมีค่าค่อนข้างสูงเลยสำหรับเว็บเคมนะครับ การดูก็คือให้เพื่อนสังเกตด้านบน ถ้าเวลาหมดนะครับเขาจะขึ้นตัวของ captcha มาให้แบบนี้ ให้เพื่อนกด verify นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนไปกดตัวที่น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ รอแป๊บหนึ่ง นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า success แบบนี้แสดงว่าเราได้รับเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เพื่อนปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็ทำตัวอื่น ให้หมดได้เลยนะเพราะว่าตรงนี้เขาจะรีทุกๆวันนั่นเองอ่าโอเคทีนี้มาดูในส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ อ่า ตัวของ short link นะครับอ่าผมจะทำประมาณสามส่วนนี้นะครับเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการนั่งทำเว็บนี้นานๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อผมผมก็จะสลับไปทำเว็บไซต์อื่นด้วยนะครับตรงนี้ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับอ่า มันก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองทำให้ดูตัวหนึ่งนะ อย่างเช่นตัวของอ่าตัวนี้นะครับอ่าก็กด visit ไปเลย ก็จะได้ผลตอบแทนก็คือจะได้ สิบสอง Satoshi บี ที ซี ต่อการทำหนึ่งครั้งนะครับ วันหนึ่งเราสามารถทำได้หนึ่งครั้งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่บางตัวมันก็จะทำได้วันละ ยี่สิบ ครั้งก็มีนะครับ กดโหลดเลยนะครับ แล้วก็เลือกตัวที่น้อยที่สุด อ่าแล้วก็รอเขารันนะครับ นี่ก็กด continue ตามเขาเลยได้เลยนะครับ I'm not a robot อ่าแล้วก็เลือกจักรยานนะครับผม อ่าก็เลือกทั้งหมดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอ แปด วินาที หลังจากที่ครบ แปด วินาทีแล้วนะครับ ก็ให้กดคำว่า go ได้เลย อ่าเขาก็จะ rerun แบบนี้นะครับ แล้วก็จะให้เหรียญเรามานะครับ ในรูปแบบของ Satoshi บี ที ซี แบบนี้นะครับ Congratulations you receive นะครับ สิบสอง coin นะครับ โอเค แล้วก็ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของ การเช็คนะครับ ก็คือทั้งหมดที่เราเคลมมา มันจะอยู่ในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นการเปรียบเทียบเนาะ อย่างเช่นตรงนี้ หมื่น coin มันจะเท่ากับ หนึ่ง ยู เอส ดี หรือว่าประมาณ สามสิบห้า หรือ สามสิบหก บาทของประเทศไทยนั่นเองนะครับโอเค ทีนี้มาดูวิธีการถอน วิธีการถอนนะก็คือตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนกดตรงนี้ ถ้าใครที่ยังกดไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องไปเคลมตัวของ คำว่า faucet ตรงนี้ให้ครบประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ครั้งเนาะ เขาจะมีบอกอยู่นะครับ มันจะปลดล็อกการถอนให้เรานั่นเองนะครับ ส่วนใครที่เคลมครบเสร็จแล้วนะครับ ก็ก็สามารถกดคำว่าถอนแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนนะครับถอน ถอนเข้ากระเป๋า Faucetpay เนาะ เพราะว่ามันจะเสียค่าธรรมเนียมน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่ามันจะเสียยังไงเท่าไหร่นะครับ อ่าอย่างเช่นตัวของ Faucetpay ใช่ไหมครับ อ่าขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ประมาณ สองพัน เหรียญ สามารถถอนได้แล้วเนาะนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวของกระเป๋านอกนะครับ หรือว่าถอนโดยตรง อ่าอย่างเช่น Crypto Wallet ตรงนี้ อ่าก็ขั้นต่ำมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากๆ มันทำให้เราถอนได้ช้ามากๆเนาะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆหลายคนจะถอนเข้ากระเป๋า Faucetpay นะครับ อ่าก็กดเลย แล้วก็เลือกเหรียญที่เราจะเลือกถอนได้เลยนะ อย่างเช่นเราอยากถอนตัวของ USDT ก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น Solana นะครับก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเหรียญ ดอท นะครับ เขาจะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ นี่มีค่อนข้างเยอะเลย อ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอ่าถอนตัวของ USDT แล้วกันนะครับอ่าโอเค กดเข้าไปเลยหนึ่งครั้ง แล้วก็ ใส่เหรียญที่เรามีนะ อย่างเช่นผมมีอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ใช่ไหมครับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่ะมันจะขึ้นอัตราการที่เราได้รับนะก็คือ หนึ่งจุดเก้า USDT นะครับหรือว่าประมาณสัก เจ็ดสิบ บาทนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้สำคัญเลยนะให้เพื่อนใส่อีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay ไปได้เลยนะครับ ของผมก็ใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดคำว่าถอนตรงนี้ได้เลย ปุ๊บอ่า เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ your withdrawal request อ่า successfully received นะครับผมก็คือเหมือนเขาจะเป็นการตรวจสอบก่อน นะครับโอเคทีนี้เราสามารถไปเช็คได้นะว่ามันเข้าหรือไม่เข้าก็ไปเช็คที่ withdraw history ตรงนี้ได้ อ่ะก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าอ่า pending อยู่หรือว่าตรวจสอบนั่นเองนะครับแต่ถ้าขึ้นคำว่าเพศแบบนี้นะครับแสดงว่าเขาจ่ายเป็นที่เรียบร้อยเนาะตรงนี้ถ้าสมมุติว่ามันขึ้น อ่าจ่ายปุ๊บนะครับแล้วก็เข้านะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต บนหน้าปกคลิปให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่นะครับผมก็ยังเล่นได้ตามปกติเนาะนะครับโอเคใครที่เป็นสายเคมก็ลองเล่นกันดูนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ